ไป โอ้ยมีด
เปียกนะเนี่ย
<laughs> ตูดเปียก <laughs> ไปค่ะ
เอาผู้เฒ่าไปน้ำเนี่ยครับผู้เฒ่าไปน้ำเนี่ย เข้ากล้องเข้ากล้องหน่อย
ทำอะไรคะ ทำอะไรนะทำอะไรคะ
อะไรนะ
เจ๊
ทำอะไร
กำลังเจ๊เห็นไหมขวด้อะ
โอ กำลังเจ๊ <laughs>
กำลังอินกำลังอินกำลังอินกับความรัก
กำลังอิน
หมู ไป
ตักเอาบักค้อนอ่ะ
ไปค่ะ ต่อยบักค้อค่ะ อันนี้บ้านพี่สาวนะคะ บ้านพี่สาว ทำอะไรกินคะ พี่ปูทำอะไรกิน
เธอก็มีเสียงนิทานกล่อมเธอเมื่อเธอเผลอเธอก็มีเสียงเตือน เมื่อเธอเหงา
รู้ว่าตรงนี้ก็มีมีบ่อน้ำ
หนูไม่รู้เนี่ย
เราเพิ่งรู้นะเนี่ย
<laughs> ไม่หรอกแล้วเรามามันมืดไง เอาไปเจ๊
แค่มันสูงเลยไม่เก็บถึงไหม
นี่ค่ะตื่นแล้วเราก็ไม่ล้างหน้าเลยค่ะ แต่ละคนก็คือไม่ล้างหน้านะคะแล้วเราก็จะมาเก็บตะขอด้วยกันนะคะไม่มีใครล้างหน้านะคะโอ้ไม่ไม่ใช่เจ๊ใหญ่ล้างหน้าแล้วนะคะเราเราไม่ได้เออนั่นน่ะ โอ้ย ไกลกระได โอ้ยได้ไหม ได้ปะ ได้ปะดึงดึงงานเลยลงมาเลยเจ๊
เออหักมาเลย
ดึงงามลงมาเลยเออนั่นน่ะ เมียนไปนั่นล่ะ
นี่
หลาย หล่อเหลี่ยตัวยังไปทางนั้นเจ๊ นี่นี่นี่ นี่ ตกใส่ตากู ตาขวดเจ๊
ถูกปะ
งานมันสิพ่อพ่อมันดีผม เจ๊ ลูกใหญ่เนาะ
ง่ายมันเหลืออีกพวงนึง
เจ๊ แม่งมันตัดช่องน้อยแต่พอตัวว่ะ โอ้ยไม่ก็หัก ไหนอยู่ไหน
ยังไง เออเสียบเข้าไป สามสิบลูกก็เอา
เอาจ้ะ โอ๊ย ตกใส่ตาเจ้าของ
เฮ็ดไม่สาวให้
เลย เรียกว่ามันมีแตนว่าซั่นหม้องใดบุ
ตัวตัวมาเป็นแต่
ใส่ ที่ต้นใดเลย
<laughs> ขาห่างอ่ะติ เรามาดูคนตัดไม้เศร้านะคะ อ๋อมันอ่อนมันจะบิดจังไหน
น้องว่าจะดีขึ้นไป งาบอกไม่บอกข้อมันแข็งปัน งาแต้ปนั่นดีเลยนะ
จมอะไรอ่ะ
โอ้โห
อันนี้พี่ชายแท้ๆนะคะแต่ว่าสีผิวคนละสีกันค่ะ
โอ้ยเขา
เพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งนะคะ สัญชาติแอฟริกา
โอ้กว่าจะได้มานี่ดำปื้อเลยนะ
<laughs>
ใช่เดี๋ยวนี้
นี่เมียนี่เมียนี่เมียหางตัวมันเป็นแตนอ่ะ ตัวโตดำๆอ่ะ เห็นปะ
ว่า
นี่นี่
เตียนเตียนอันนี้ต้นนี่
แตนยังวะ เก็บไปยังบัดอะ
เตียนเวียงตัวนี้
ดิ
บโนก็แตกนะ
<laughs>
ตัวแม่ตอนหูแต่จะติดไงบ่
อย่าว่า
ยังไม่เยอะเท่าไหร่
เก็บไปทำไมดอกอัญชันอะ
เก็บไปเล่นไง
<laughs> เก็บไปเรียน เอาไปท้าคิวไอ้บอกบอส
เออมันสวยดีไง ถ้าเยอะกว่านี้เก็บไปทอดกินได้เลย
จะถ่ายรูปก่อน
เอาไปใส่อัน
สวยด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจัดดีๆก่อน
ยามหุงข้าวแหมเฮ็ดให้มันเป็นสีม่วง
เขาดอกอัญชัน
อืม
เอาละเราจะได้กินไหมเรามาดูกันนะคะ เราจะได้กินไหมมิ่นจนไม้หัก แม่มึง
ทันบ่
มีแต่งาลงมาเนาะ
บ่เป็นพวกเนาะขนาดขึ้นแล้วต้นนั้น มันมันดีกว่านี้
เอออยากได้ <laughs> เจ้าก็บอกว่าตายไปน้ำเดียวมั้งเนี่ย
หากลัวลงเลยตัว
เก่งเก่งค่ะกูว่ามันสไปเดอร์แมน
ดกคักว่าเนี่ย
คุณเฝ้าเอาให้เฝ้าไป
อันนี้มันก็มีลูกมันเนี่ย
คนขายอยู่นะแกขานะ
ไปเฮ็ดหยังนะ
แล้วดินใส่เขา แค่รถมันติดลม เอาจากขวดงานหนึ่งกับพ่อวะ
อ้วนเยอะเก่าอะไรไหนเจ๊
พอพอพองานเดียว
โอ้พอดงานนี่ยังดกเลย
ฮะ
ทีม
อย่า อย่า
ไป
เย้
ได้แล้ว
อีกบ่
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
เรือ
อีกบ่
ตึงตึงตึงเอามาอีกงานหนึ่ง
หว
พอเลย
หาก่อน
หาก่อน
พักเราใส่เก็บเอาเดียว
เออ มันก็ต้องหักเอาสลับข้อ
มานะงานเก็บทีละหน่วยทีละหน่วยเขา
เออ ไหนค่อยจะได้กิน ต้นนี้หน่อยไม่ใหญ่เท่าต้น
หน่วยเป็นไงจำนวนมันเต็มต้นนะ
พุ่น
ต้นนี้แซ่บกว่า
แม่นบ่
เรียบกว่ามันออกหวานๆหน่อยนึงต้นนะ
เอาหักกูมาอีกกูจะเอาน้ำ
นี่แม่
กูจะไปบ้านมื้ออื่นแล้ว
เอา ไปไว้แทะ
ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นที่ปลูกมันเพิ่นที่ให้ไปเอาลูก เอาลงมาหลายๆ
อย่าโยนมันสิหล่นไหม
เก็บเอาน้ำมันละ
โอ้
วันกลับมาวินหัวแหม
เป็นไร
สงสัยแหล่มันขับรถเร็วเกินไป
แม่อีเมานั่งอีมอนนั่งน้ำกูยังเมาเนาะ
จนบ่อยากนั่ง
เอาไงเนี่ยเล็ก
เออโดดย่างโดกเอา
เป็นดีเด้อแล้วก็ติ๊บซื้อมาฝาก
ทำไม เออ
มึงจือบอว่าอ้ายมึงซื้อมาฝาก บ่รู้จักซื้อเขาถึงว่า
เดี๋ยวสั่งแต่หือ
เออกินอย่างนึงกินมันคล้ายๆกับลิ้นไอ้บักลำไยเนี่ย
อืม
ต้นเนี่ย
บักลำไยก็มา
อย่าย่างโดก
บอ บอบอพอแล้วกูไปพอได้แล้ว
เต็มตาอยู่หรอก
ไม่น่ารักเลย
ที่กูขึ้นมางานนี่คือกูปลอดจากภัยจากต่อเตียนกูก็โอเคแล้ว พอละ
เออพอกับพอลงมา กินเบิดแล้วค่อยมาเอาไหม
บักแข้งคมบ่
อืมบักแข็งค่ะ โอเค อันนี้ก็ซีนไปได้นะขายได้
ของจังสิเนาะ
เนี่ยไป
อืม เนี้ยหายยากอ่ะ
พอละ
ขายมันก็บ่หายาก
เอามันเก็บบ่ทันเบิดพอจังได๋ตัวนี้
มันก็บ่หายากหรอกวะน้ำบานเฮาแต่ว่าอยู่เกาหลีมันบ่มี
อืม
งานหนึ่งบ่ดีปะ
หาอย่างใส่ละ
ไปค่ะ เราไปดูคุณสุชาติจะลงเอาสายบัวให้นะคะ ฉายานิเชาค่ะ เอาคือว่ามันพอเลย
โอ้ยอย่าว่าเอาเถอะ
ช่วยด้วยจัน
จนได้เรื่องเอาเนาะ
จะเสียบแท้
เป็นเมธพุ่น
เอาอีกรถได้ลงไปแล้วฝากผู้เฒ่าน้ำ
เออ เออ เดี๋ยวลอยเลย
เกือกหลอกนี่ว่า
ว่ากันคักแน่เด้อเดี๋ยวนี้
ผู้เฒ่าข้างบ้านผู้ใดเอาเป็นดาวไปฝากไปฝาก
ดอกค่าศอกนี่ว่าสั่นมันโมแมนแล้ว มันสิเขาสองเม็ด
สองเมตรกว่าเลยนะสามเมตรเลยนะ
เอาจากสามสี่ต้นก็ได้นี่ฝากในพ้องมือนั้นเราจมมา
หล่อนจะไปคาบกอกยาแล้วหล่อนจะหายใจทางไหนเอา
เงือก
<laughs> บอกจะหายใจทางเหงือกค่ะ
ไปเอาซะก่อนจังมาละ
ก็จะว่าดอกนั่นดอกนั่น
ร้านนี้เลิกคัก เลิกกมู
เป็นยังคือว่าบุรุเลียงกะจังว่าดอกนั่น
เออเนี่ยดอกมันจูมเนี่ย เฮ็ดมือละสามร้อยอยู่ข้างบ้านเอ็ดมีเฮ็ด
เด้
เฮ็ดโรงงานขนม
อืม
มันเป็นโรงงานขนมคนบ่หลายพร้อม โรงงานละสามสี่คน เขาประกาศรับอยู่อยู่ติดข้างบ้านเลย
โอ้ยเอาจักรยานมาแต่ใส่กว่าเดิม
จังหวะ
เฮียนหน่อย
สองซ้ำ
ซุมนี่มันบ่พากันไปนะเขาไปเอาหน่อไม้บ่พี่พู
ไปค่ะ
ยืมรถซาเล้งกันไปเอา
<laughs> ไปค่ะ
เอาไปฝากผู้เฒ่าทั้งคุณ
มาแล้ว ยังมุเศร้าเหรอ <laughs>
ถ่ายรูปไว้เล็ก
ถ่ายรูป
เออ
เราจะกลับบ้านนะคะ ได้ครบแล้วค่ะ บาย let's go จอดข้างนอกแล้วมันลม
ลมกูบอกกูไปดอกมันลมย้อนสูนี่แหละ
ไปค่ะ บ้านแล้วค่ะ เฮ้ยทางเขาบ้านกูว่ามันหมองดำนะ